หากใครเห็นคลิปนี้อยู่ค่ะนั่นหมายความว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ วันนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรจะทำอย่างไรให้เรานั้นมีความสุข และประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ เรื่องราวในวันนี้ของคุณนั้น เป็นช่วงเวลาที่เรานั้นเนี่ยต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆค่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งที่เราต้องการให้ประสบความสำเร็จ ด้วยความบากบั่น แต่เราเองเนี่ยก็ต้องแบกรับ คนที่เรารัก ครอบครัวที่เรารักให้มีความสุขไปด้วยในขณะที่เรากำลังทำทุกอย่างเพื่อประกอบอาชีพการงานให้เกิดความสำเร็จคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็มีในเรื่องของครอบครัวคนที่เรารักที่เราเป็นห่วงที่เราจะต้องคอยแบกรับภาระต่างๆไปด้วยในขณะเดียวกัน ในภาพรวมของการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยในทุกๆวันคุณจะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ใด แต่คุณนั้นก็พยายามที่จะผ่านพ้นมันไปค่ะ พยายามที่จะทำทุกอย่าง ในช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยสักนิดนะคะ แต่หนทางสู่ความสำเร็จเนี่ยย่อมมีปรากฏแน่นอน อยากให้ทุกคนโฟกัสที่เป้าหมายอย่างชัดเจนค่อยๆหาวิธีหาแนวทางในการไปถึงจุดมุ่งหมายนั้น ด้วยสติปัญญาค่ะ มองอะไรให้กว้างขึ้นมองอะไรให้ชัดเจนขึ้น อย่าอยู่ในความฝันอย่างเดียวนะคะคุณต้องลงมือทำด้วยคุณต้องลงมือทำให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ ลองดูว่าสิ่งใดที่คุณทำได้ในปัจจุบัน อะไรที่อยู่ในเส้นทางของคุณมุ่งมั่นตั้งใจฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆไม่ว่ามันจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นค่ะ อย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่พิจารณาจะทำดีไม่ทำดีทำแล้วจะดีไหมทำแล้วจะเกิดประโยชน์ไหมทำแล้วฉันจะไปรอดไหมหากความคิดแบบนี้ยังเกิดขึ้นอยู่การลงมือทำก็จะไม่เกิดและอยากให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจและลงมือทำให้มากขึ้นค่ะ เมื่อเป้าหมายของคุณชัดเจนคุณต้องโฟกัสที่เป้าหมายอย่างจริงจังค่ะเพราะเป้าหมายของคุณนั้นเป็นเป้าหมายที่คุณรักและมีความปรารถนาอย่างแท้จริงมันจะสำเร็จได้ด้วยการลงมือทำ ขอเพียงแค่เปิดตาให้กว้างเปิดใจให้กว้างมีเส้นทางมากมายที่คุณจะเลือกเดินทางนั้นได้แต่ขอให้มันอยู่ในเส้นทางที่คุณให้คุณทำแล้วคุณมีความสุข อยากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะไม่ว่าคุณ จะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรในวันนี้ อย่าเพียงแค่คิด อย่าเพียงแค่จินตนาการค่ะให้ลงมือทำให้มากขึ้น ดูแลครอบครัวของคุณด้วยความรัก ความเอาใจใส่ ที่สำคัญอย่าลืมดูแลใจตัวเองด้วยนะคะ หากเรื่องราวใดๆที่เรายังแบกรับภาระของคนอื่นอยู่ หากเกินกำลัง ลองวางมันลงสักนิดดูค่ะ ให้เวลากับตัวเองบ้าง คุณไม่สามารถแบกใครได้ไปตลอดทั้งชีวิตนะคะ เราเป็นเพียงแค่ผู้ที่คอย support เท่านั้น ความกังวลเกี่ยวกับภาวะครอบครัว ความกังวลเกี่ยวกับคนรักที่เรามีนั้นเนี่ย มันจะไม่ได้จางหายไปไหนค่ะ แต่หน้าที่ของเราคือเราต้องทำตัวให้เข้มแข็ง แข็งแรงมั่นคงด้วยตัวของเราเอง เมื่อนั้นเราจะสามารถ support และดูแลคนที่เรารักได้ด้วยหัวใจ และความสุขที่เรามีค่ะ หากใครที่เหน็ดเหนื่อย ขอให้พักบ้างนะคะ กลับมาดูแลหัวใจสักนิด กลับมาดูร่างกายของตัวเองสักหน่อย ถามตัวเองว่าวันนี้ ฉันไหวไหม ถ้าไม่ไหว ก็พักสักนิดดูค่ะ เพราะเป้าหมายของเรามีความชัดเจนอยู่แล้ว เหลืออย่างเดียวค่ะ ลงมือทำให้ถึงเป้าหมายนั้น กำลังใจแบบนี้จะเกิดขึ้นในทุกๆวัน จากเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง ใบณัฏฐ์หมอใจค่ะ